สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางด้วยจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าเนาะจ้าสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางและให้กำลังใจกับแอดจอยด้วยเนาะจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมวันที่ 14 เดือน9จ้า กับแนวทางของแอดจอยพารวยคือเก่าตามเคยเด้อจ้าพี่น้องจ้า ค้นหาใน YouTube นี่ถือว่าค้นหาบ่ยากเนาะจ้าจอยพารวย Channel รับรองเจอแท้แน่นอนเนาะจ้าสำหรับ ผลฮานอยของวันที่ 13 จ้า เด่น2ตัว 6 กับ 2 วิ่งลูดจ้า ผลน้อยเฉพาะกิจบนพลาดไปจะ490ล่างเฉพาะกิจออก3 32 32จับคู่เข้าไปที่23เฉพาะกิจ2ตัวล่างจะเด่น2วิ่งลูด2มาจ้า สำหรับน้อยพิเศษ744 44จับคู่เข้ากันเบิ่นเต็มเต็มเนาะจ้ามื้อนี้คำนวณได้ติดเบิ่น44กับ33แนวทางมาค่อนข้างมาเลขเบิ่นแต่ว่าติดเบิ่นอยู่ที่44กับ33นะเฉพาะแอดจอยคำนวณได้ติดเบิ่น เบิ่น44กับ33 44มาเต็มเต็มน้อยพิเศษบนจ้า เบิ่นล่างออก55โอ้โหมี44กับ33มาเบิ่น55สำหรับล่างพลาดไปจ้ะ สำหรับน้อยปกติจ้ะ650 650นี่ สำหรับสูตร2ตัวของเฮานี่ถือว่าพลาดไปตั้งแต่สำหรับ650เนาะแต่ว่าแนวทาง ฮานอยของเฮามื้อนี้จับคู่เข้า3ตัวบนน้อยพิเศษเนาะจะมา3ตัวบนเน้นๆ3ตัวโต๊ดเนาะจ้า065มา650โอ้โหสุดปังค่ะพี่น้องจ้าสำหรับ ฮานอยมื้อนี่นอกจาก3ตัวของเฮาแตกอีกแล้วจ้ารอบพิเศษจะลางออก06สำหรับ06จับคู่พลาดไปนอกจากมาเด่น6วิ่งลูด6จ้า สำหรับน้อย VIP จ้า476 76จับคู่เข้าไปที่67จ้า VIP บนจะเด่น6วิ่งลูด6ของเฮามาจะลาง80พลาดไปนอกจากสุดกันจับไห้บ่ถึงเนาะ83 84 85มา80ยินดีกับ FC ที่ตามยินดีกับคนที่ตามจ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้ถือว่าปัง มื้อนี้เข้า4น้อยเต็มๆเนาะจ้า4น้อยเต็มๆน้อยปกติแนวทางของเฮามา3ตัวบนเนาะตัวเน้นเต็มๆจ้า605ผลออก 650จ้าโอ้โหมื้อนี้สุดปังจ้าพี่น้องจ้าพูดผู้บอกโมบอกแต่ข่าวตัวใดแบบใดสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยได้เลยเนาะจ้าสำหรับแนวทางลาวพัฒนาของวันที่13นี่ถือว่าปังยินดีกับ FC ที่ตามจ้าสำหรับลาวพัฒนาถ้าบ่เข้าใจหรือว่า เข้าตัวใดแบบใดก็สามารถรับชมย้อนหลังได้เลยเนาะจ้าตามกันต่อลุ้นกันต่อกับ ฮานอยของวันที่14มื้อนี้จ้า ถ้ามักถ้าชอบคอยตามเด้อจ้าพี่น้องจ้าสำหรับฮานอยมื้อนี้จ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ารับชมไว้เป็นแนวทางเนาะจ้าแนวทางตัวเลขทุกตัวมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดประการใดแอดจอยต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์ให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าถ้าเป็นไปได้ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งไว้เพื่อจะได้บ่พลาดแนวทางที่ แอดจอยลงให้จ้าแนวทางดีๆมีให้พี่น้อง FC ได้ทุกวันจ้า สำหรับมื้อนี้ให้เด่นวิ่งรูดอยู่ที่3กับ5จ้ะ3 5เด่น3วิ่งรูด3จับคู่3 5ขออนุญาตค่อยๆเขียนเด้อค่ะพี่น้องจับปากกาเมจิกนอกจากเขียนบ่ค่อยถนัดจ้ะ มื้อนี้ลืมถุงปากกาอยู่ที่ทำงานจ้ะ36 37จ้ะ38 39สำหรับเด่น5วิ่งรูด5จะจับคู่57 58 59 51 51ตามด้วย52จ้า เห็นสัตว์กันอยู่เนาะจ้า ตัวใหญ่อยู่เนาะ สำหรับกันจ้า65 67 68 3ตัวจ้าเมื่อวานนี้มา3ตัวเน้นๆสำหรับ3ตัวมื้อนี้จับให้อยู่ที่536 552 358 637จ้ะ โอ้โห อันนี้637เนาะจ้ะสำหรับตัวเด่นตัวเน้นจ้า สามตัวเน้นอยู่ที่637ละกันเนาะจ้ะมุมสุดเลยเนาะ552กันจะเน้นอยู่ที่67 59 51 38 35จ้า สำหรับฮานอยมื้อนี้ก็ตามนี่เลยเนาะจ้ะถ้ามักถ้าชอบคอยตามเด้อจ้ะพี่น้องจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านเนาะจ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองเปรียบเทียบพิจารณาเบิ่งเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีมีชัยกันทุกคนทุกท่านจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดจอยด้วยเนาะจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเนาะจ้าขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้าสวัสดีจ้า